Jojia Chanel กด subscribe ด้วยนะ
안녕ฮาบูไฮค่ะทุกคนอยู่กับช่อง jojia Chanel อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองของในช่องของเจียเลยนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงบ่ายสามห้าสิบสี่นะ ก็คือจะสี่โมงแล้วทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาลงสกินแคร์กัน จะสังเกตได้ว่าตัวนี้จะยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจียจะไปอาบน้ำนะคะทุกคน อาบน้ำนอนเลย เป็นชุดนี้ เพราะว่าเราจะได้แบบนี่ไง แบบที่เก็บอาบน้ำใส่ชุดอาบน้ำก็ใส่ชุดนอนเลยอาบน้ำชุดนอนเลยนะคะทุกคนเลยจะได้สบายตัวไม่ต้องจะสระผมจะสระผมสามอาทิตย์นะคะทุกคนก็คือแบบสระเสร็จก็คือมันแคบเลยอะเพราะว่ามันแคบเลยแล้วเราดูกันนะคะว่า what's in my bag skin care with เจียกันนะคะ เราจะลงสกินแคร์อะไรบ้างจะเข้าไปอาบน้ำกันทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เจียก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็สระผมด้วยนะคะ จะบอกว่าเจ็บตามากแล้วก็เจ็บหูมากทุกคนน้ำเข้าหูน้ำเข้าตานะ อาบน้ำยังไงคือแบบ ด้วยความที่เราอยากจะเต้นในน้ำแบบไม่หลับตา ก็นั่นแหละทุกคน โอเคค่ะ ขอหวีผมเสร็จแป๊บทุกคนดูดิขนาดอาบน้ำเสร็จนะขนาดสระผมเสร็จ ทุกวันแล้วเวลาหวีปวดหัวมาก เจ็บหนังหัวมาก ดู ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอ้โห ขนาดนี้ไม่ได้ขนาดนี้ไม่ได้ โอเคทุกคน มันก็ได้เท่านี้แหละ แล้วก็ What's in my bag skin care ของเจียนะคะ จะเป็นกระเป๋าสีขาว เอ้ย สีฟ้าแบบนี้เลย สีขาวว่าสั้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจ น่ารักน่ารักนะคะ ที่มีเยอะมากแล้วก็มีหลายลายเลยทุกคน ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นที่คาดผมนุ่มนิ่มสีเขียวนะทุกคน อันนี้คือใช้มานานมากคือดีมาก แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ด้วยเนี่ย ปึ้ง แล้วก็ชิ้นที่สองหวี ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พกติดมาได้อยู่ อันนี้อย่างที่สอง โอเค อย่างที่สามก็จะเป็นกระจกนะคะ เอาไว้ลงสกินแคร์หรือว่าแต่งนงแต่งหน้า อย่างที่สี่ตัวนี้ เพิ่งไปสอยมาใหม่ๆเลยนะคะ จากงานเครือสหพัฒน์ ที่หนีบหน้าม้านะ ที่แบบม้วนหน้าม้าทุกคน ดัดหน้าม้า
ชิ้นที่สี่ ไปที่
ชิ้นที่ห้านะคะจะเป็นหวี อีกแล้วเอาไว้หวีหน้ามุงหน้าม้าอะไรเส้นเล็กๆอะทุกคน ชิ้นที่หกนะคะ ก็จะเป็นลิป สีฟ้า อันนี้ก็คือใกล้จะหมดแล้วคือใช้มานานมาก เจ็ดนะคะ ก็จะเป็น The Garden Charming นะคะ น้ำจูนะทุกคน แปดนะคะ อย่างที่แปดก็จะเป็น Body Serum ของ Clear Note นะ Body Serum อันนี้ซองที่สองแล้วก็คือไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะแต่ก็เดี๋ยวจะใช้นะทุกคน เก้านะคะ ก็จะเป็น ดี ดี วี ซี Serum นะคะ two in one อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเพิ่งไปใส่มาจากเครือสหพัฒน์นะทุกคน สิบก็จะเป็น เออ ดี ดี Hya Watermelon นะคะ อันนี้เคยใช้แล้วแต่เหมือนเหมือนเปลี่ยนแพ็กเกจอะทุกคน แล้วก็เหมือนมีกันแดดเข้ามาด้วยอันนี้ ไม่รู้อะ สิบเอ็ดก็จะเป็นเซรั่ม boost ผิวของ Clear Note นะคะ สองก็จะเป็น Overnight Mask Serum นะทุกคน ซองม่วงได้จากเครือสหพัฒน์นะคะ ทาก่อนนอนนะทุกคน อ่ะ สิบสามก็จะเป็น Skin Shine Sunshine Sunscreen นะคะ ก็คือจะเป็น ครีมกันแดดของพลอยนะ อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าติดไว้ทำไมก็ไม่รู้นะคะ เอาไว้ก่อน สิบสี่ก็จะเป็น ครีมกันแดดของ Clear Note นะคะ แบบซองคือแบบดีมาก อย่างสุดท้ายในกระเป๋า น้องจะเป็น Plankton Accent Gel two in one ผิวฉ่ำคูณแปดเลยนะ ทั้งหมด สิบห้า อย่างนะคะ ทั้งหมด สิบห้า อย่าง รวมพวกนี้ด้วยนะทุกคน โอเค ทีนี้ตอนนี้กระเป๋าโล่งแล้วนะคะทุกคน ไปตามหาซื้อกับแบบเจียได้เลย อย่างแรกที่เราจะลงสกินแคร์ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลิปตัวนี้เลย ทาไปก่อนเลยนะคะ ดูสิทุกคนเนี่ยมันเนี่ยมันจะ feel ประมาณเนี้ย นี่ บีบเยอะแล้วก็นี่ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมาเพิ่มนะทุกคน หาซื้อได้ที่วัตสันหรือว่า Eve and Boy ก็ได้นะ แล้วปากก็จะชุ่มฉ่ำตัวนี้ทำให้ชุ่มฉ่ำนะคะ ก็จะหมดแล้วคือใช้ดีจริง อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้เลย เซรั่มบูสผิวของ Clear Note แบบซองนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะทุกคน หรือว่าพวก beauty shop อะไรประมาณเนี้ย เราเล็งไปเลย ไม่มีไฟหรอ ไม่เห็นหน้าชัดเลย คืออันเนี้ยซึมไวมาก ชอบมากอะตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาไฟก่อน เห็นไหมว่าผ่องไหม อุ๊ย น่ากลัวนะ ผ่องไหม ประมาณไหน ประมาณไหน ประมาณนี้ โอเค อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็น อันไหนใช้แล้วนะคะ ก็จะใส่ใน my bag skin care ของเจเลย อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็น แพลงตอนนะคะทุกคน Essence Gel แพลงตอน ก็คือเห็นว่าใส่ชุดนอนแล้วใช่ไหม ก็คือจะไม่ทากันแดดแล้วนะคะ ก็คือลงสกินแคร์เฉยๆ เห็นไหม ตอนนี้คือที่เห็นเห็นได้ชัดเลยก็คือปากเจียคือฉ่ำ ฉ่ำมันวาวมาก ของแพลงตอนเกาหลีของ Royal Beauty นะทุกคน ของที่เพิ่งของสกินแคร์หรือว่าแบบพวกอะไรพวกเนี้ยที่ซื้อมาจาก เคยสามมันจะเป็นของ Royal Beauty นะคะ จริงๆอะเจ๊ไม่รู้จักของ Royal Beauty เลย แต่ว่าที่เราไปซื้ออะก็คือดีมาก แพลงตอนเขาจะช่วยทำให้แบบหน้าชุ่มชื้นอะหน้าชุ่มชื้น feel นี่ไหมอะทุกคน มอยเจอไรเซอร์ถ้าคือมอยเจอไรเซอร์จะหมด มอยจะหมดจะต้องไปซื้อเพิ่มของเคียโนแล้วก็ซองซองม่วงของเคียโนจะต้องไปซื้อเพิ่มทุกคนเพราะว่านางหมดเดี๋ยวขอบีบนะคะ อ่ะแล้วก็ระหว่างลงสกินแคร์นะคะเจ๊ก็จะมีเรื่องจะมาเล่า ก็จะพยายามหาเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ มาเรื่องแรกเลยว่าทำไมถึงมาเปิด YouTube เพราะว่า เจียรู้สึกว่า เอ้ย เรามาบ้านใหม่เราอยากจะถ่ายคลิปเป็นแบบ memory เก็บไว้ใช่ไหม เราก็เลย เอ้ย อยากทำ YouTube จังเลย จริงๆอ่ะเจียเคยทำมาแล้ว หลายรอบมากๆนะคะ แต่ว่าแบบ ก็ยกเลิกไปนะทุกคน ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจว่าเราอ่ะจะมาทำแบบจริงจัง สักที ตอนนี้นะคะแพลงก์ตอนก็เริ่มที่จะซึมเข้าหน้าแล้วนะ เร็วมาก อย่างที่สี่นะคะก็จะเป็น The Charming Garden นะคะ นัมจู อ่ะ มาต่อ ก็คือรู้สึกว่าครั้งนี้เราอยากจะลองจริงๆจังๆสักทีว่าแบบ อยากจะแบบ ถ่ายคลิปแล้วก็เก็บไว้ตอนตัวเองโตว่า เออ ตอนเด็กอะเราเคยเป็นยูทูบเบอร์ตัวนงตัวน้อย ตอนโตมาเราจะได้กลับมาดูเราก็จะแบบภูมิใจว่าว่าอย่างน้อยเราอะยังเคยทำ YouTube อะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากจะทำ YouTube นะทุกคน คือแนะนำว่าให้ทำเลย คือแบบอยากทำคือทำได้เลยนะ แล้วก็แบบไปให้ขอคนรอบตัวติดตาม หรือไม่งั้นเราก็สร้างแอปหลุมเราอะไปกด กดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ติดตามอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคน ก็คือแบบมันทำได้หลายอย่างเลย ใครชอบอะไรลองลงมือดูก่อนได้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าลองลงมือทำแล้วแต่ว่า รู้สึกท้อหรือ รู้สึกอยากยอมแพ้นะคะทุกคน ก็คือให้เรานึกถึงว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วเรากล้าที่จะแบบเราเก่งมากๆที่เรากล้าที่จะออกล่าตามความฝันของตัวเองนะคะแล้วเจียก็มีความฝันของตัวเองเช่นกันก็จะเป็นเกี่ยวกับการไอดอลเกาหลีนะ แต่ว่า เจียก็แบบว่าก็ไม่ได้มีอะไรเพียงพร้อม ก็เลยได้แต่แบบ เต้นอยู่บ้านร้องเพลงอยู่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะเจียก็คิดว่าฝันของตัวเองก็น่าจะไม่สำเร็จเหมือนกัน ก็ทุกคนก็ สู้ๆเข้าไว้นะคะ ไม่ว่าฝันของคนจะเป็นอะไรก็อยากจะให้ทุกคนตั้งมั่นเอาไว้แล้วก็อย่ายอมแพ้อย่าท้อเลย
เจียเองก็จะไม่ยอมแพ้แล้วก็จะไม่ยอมทิ้งแน่นอนเพราะเจียจะฝึกฝนกับตัวตัวเองให้ได้ไปไกลมากที่สุด
โอเค อย่างที่ห้านะคะเหมือนจะเป็น อย่างสุดท้ายที่ลงบนหน้าแล้วของสกินแคร์ มาต่อครั้งนี้จะมาเล่าเรื่อง รู้สึกยังไงกับบ้านใหม่ ก็คืออยากจะบอกก่อนว่าก่อนจะมาบ้านใหม่น่ะ เจียแบบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆกับจิว ก่อนนอนช่วงปิดเทอมใช่ไหม ก็คือจะแบบมีกระดานอันใหญ่อยู่อะทุกคน แล้วก็จะเขียนกันว่า เอ้ย ไปร้านวัน ไปอีเกีย ไปเซเว่นเซเว่นอะไรต่างๆอะ จะซื้อของตุนมาเยอะๆใช่ไหมทุกคน แล้วก็แบบว่าจะซื้ออะไรมาบ้าง เขียนเป็น list ๆใส่กระดานไว้ใช่ไหม แล้วแบบทำแบบเนี้ยกันทุกคืน คือไม่เบื่อเลย นอนประมาณตีหนึ่งตีสองในเมื่อพ่อกับแม่นอนกันหมดแล้ว คือตอนนั้นนอนรวมกันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเป็นสองห้อง แต่เป็นสองห้องที่แบบประตูเปิดเดียวกันอะทุกคน เข้าใจไหมอะ แบบไม่รู้ว่าจะบอกยังไง อ่ะโอเค นัมจู เห็นสังเกตไหมทุกคนว่าหน้ามันจะแบบ เมามันวาวอะ ก็คือแบบมันไม่ได้หน้ามันนะทุกคนจะไม่ได้หน้ามันแต่ว่าแบบ เซรั่มอะ มันเหนอะหนะ อ่ะ อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็น Royal Beauty Overnight Mask Serum นะคะ ก็คือทาก่อนนอน แต่ขอทาก่อนเลย <laughs> ก็คืออันเนี้ย ทาหลังอาบน้ำเสร็จใช่ไหม แต่เจียยังไงอะ ต้องเจียให้มัน เจียต้องให้มันอะซึมผิวเข้าผิวก่อน เจียถึงจะไปแบบล้างนงล้างหน้าหรืออะไรได้อะทุกคน เพราะว่าไม่อย่างนั้นอะ มันจะแบบเจียจะทาไปหลายชั้นเนี่ยเวลาหน้าทีเดียวก็คือหายหมดเลยจ้ะ เอาง่ายๆว่าตอนนี้ยังไม่ชินกับบ้านใหม่เลย ตอนนี้ก็จะเป็นคืนที่เท่าไหร่แล้ว คืนที่ห้าวันนี้คืนที่ห้าวันนี้คืนที่ห้าทุกคน รอให้มันซึมนะทุกคน รู้สึกผมยาวตามในกล้อง หรือว่าผมเปียกอยู่ไม่รู้ โอเคค่ะทุกคนน่าจะเสร็จแล้ว ต่อมาอย่างสุดท้ายอย่างที่หกนะคะ ก็จะเป็น White Body Serum ของ Clear Note ทาที่แขน ทุกคนดูเนื้อครีมมันจะหนึบมาก วาย วายแรงมาก เขาบอกว่ามันทำให้ขาวแต่ว่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ใช้ไปหนึ่ง หนึ่งซองแล้วเราก็หยุดอะ แต่ต้องขยันแล้วแหละ ว้าว ทุกคน คลิปแรกอะ เราไม่ได้เปิดคอมเมนต์ แต่คลิปเนี้ยเราจะเปิดคอมเมนต์แล้ว ฮะ พูดซ้ำ ทาที่ขาด้วยนะคะทุกคน We go slow, body, slow, body, slow, body, slow, baby. E Y L O N, we go up, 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 go up, is down, wanna kill love, kill love, go up, is down, wanna kill love, love from heart, boogie, heart, boogie, boogie, yeah, up like wow, wanna kill love, kill love, go up, is down, kill love, kill love, go up, is down, love, love from heart, boogie, boogie, heart, boogie, boogie, yeah. Get this to the world, get this for ah. So get to the come up, I like it, like it, sorry, baby, M I been done again and then and again, โอเคทุกคนลงเสร็จแล้วนะคะ หนึบหนึบตัวนะ โอเค แล้วก็จะเก็บกัน มีอยู่สี่ซองนี้นะคะ ที่เราไม่ได้ใช้เพราะว่ามันจะเป็นกันแดดหมดเลย What's in my bag ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมด สิบห้า ชิ้นใช้สกินแคร์ที่ไม่รวมกันแดดนะ ใช้ไปทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกัน ถ้ารวม ถ้ารวมตรงนี้ด้วย ถ้ารวมแขน แล้วก็รวมตรงปากด้วยนะคะ หวีผม Red, yellow, green, banana, no border, yeah. Party, party, fire. Up, side, up, side, happy finish. I'm the heart, start, heart, start, happy finish. We go up, and we go, go, baby, and go, and go, and go. Go up and down, wanna kill out. Up and down, from heart, go, go, yeah, up like wow, love, go up like wow, wanna kill love, go up like wow, love. Love from heart, baby, baby, baby. Get this to work, go up for up. ทุกคนคลิปนี้ใครชอบบ้างก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับช่อง jojia Chanel วันนี้ jojia ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ช่อง jojia ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย What's in my bag.